โอ้ยชอบมากเลยอ่ะมัน มันสวยต้นนี้ มันน่ากินมากเลย กิ่งนี้ดกมากค่ะดกมาก มันไม่ใช่มะยม มันไม่ใช่มะขามป้อม แต่มันเป็นพรุนค่ะ
Malerei.
ดงเลยค่ะ ตรงนี้ เป็นดงของแบล็คเบอร์รี่